ของ ใบไม้ในกำมือ ที่พระเจ้าแสดงเรื่องของใบไม้ในป่ากับใบไม้ในกำมือเนี่ยหมายถึงอะไร ซึ่งมักจะเข้าใจผิดกัน ไปพอสมควรนะ บางทีก็ไปคิดว่า ธรรมะที่ตนเองพบเจอเนี่ยเป็น ใบไม้ในป่า ไม่ใช่ใบไม้ในกำมือคือมองใบไม้ในกำมือของพระเจ้าว่าเป็นเพียงแค่ นิดหน่อย นะ แล้วก็เลยไปคิดว่าการที่เราเห็นข้อธรรมต่างๆ ขึ้นมาเนี่ย เป็นสิ่งที่นอกเหนือจากที่พระเจ้าเจออย่างเงี้ยนะ หรือไม่มีในที่พระเจ้าบอกซึ่งเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ จะไม่มีอะไรที่พระเจ้าไม่เคยพบเจอ ไม่มีอะไรที่พระเจ้าไม่ได้บอกสอนใน หนทางเข้าสู่นิพพานเนี่ย ในหนทางเข้าสู่นิพพานเนี่ยพระเจ้าบอกสอนหมด นะ และพระเจ้าคลายมือออกเนี่ยท่านบอกไม่มีอะไรในกำมือ นะพระองค์เปิดเผยหมด เปิดเผยหมดในกรณีเส้นทางเข้าถึงนิพพานนะ ไม่ใช่เปิดเผยข้อธรรมทั้งหมด แต่นั้นข้อธรรมทั้งหมดเนี่ยต้องแบ่งเรื่องว่า เป็นเรื่องอะไรเรื่องที่ เป็นประโยชน์ต่อมรรคผลนิพพาน กับไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อมรรคผลนิพพานแต่ก็เป็นองค์ความรู้เหมือนกัน นะ ในกรณีที่เป็นประโยชน์ต่อมรรคผลนิพพานเนี่ยไม่มีอะไรที่ปิดบังเอาไว้ และไม่มีอะไรที่จะเพิ่มเติมไปกว่านี้ได้แล้ว คือครบหมด แต่นั้น มรรควิธีเนี่ยที่จะเป็นประโยชน์ต่อนิพพานเนี่ย นะเป็นหนทางเข้าสู่นิพพานเป็นเส้นทางเดินอริยมรรคมีองค์8ทั้งหมดเนี่ย บริบูรณ์และบริสุทธิ์นะบริบูรณ์คือไม่ยิ่งและไม่หย่อน เกินก็ไม่เกินขาดก็ไม่ขาด แต่นั้นเมื่อพระองค์บัญญัติ มาทั้งหมดแล้ว45ปีเนี่ย นะก่อนปรินิพพานท่านตรวจดูหมดแล้ว เมื่อท่านตรวจดูหมดแล้วว่าคำท่านเนี่ยบริบูรณ์และบริสุทธิ์ ไม่มีขาดตกบกพร่อง แต่นั้นใครจะมาเพิ่มเติม ก็ไม่ได้ ใครจะมาเพิกถอนก็ไม่ได้นะไม่ใช่ฐานะ แต่นั้นไม่ใช่ฐานะที่จะเพิ่มเติมหรือเพิกถอน คำของตถาคต นะ ซึ่งพระเจ้าก็บัญญัติไว้อยู่แล้วว่าภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ นะ ภิกขุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว นะจักสมาทานศึกษาในสิกขาบทที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุทั้งหลายหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น เห็นไหม ท่านก็ตรัสไว้ชัดเจน ตรัสทั้งกำชับทั้งบอกว่าคำท่านบริบูรณ์แล้วนะ ถ้าคนไม่เข้าใจคำว่าบริบูรณ์ก็กำชับเพิ่มขึ้นนะ ต้องจี้ลงไปที่ตัวบุคคลเลยว่าอ่ะอย่าบัญญัติเพิ่มนะอย่าเพิกถอนนะ เห็นไหม บางทีภิกขุบางรูปก็อินทรีย์อ่อนไง บอกแค่ว่าคำท่านบริบูรณ์แล้วเนี่ยก็ต้องเข้าใจแล้วนะแต่ ไม่เข้าใจนะ ก็อาจจะมีอยากจะเพิ่มหรืออยากไปเพิกถอน ซึ่งพระเจ้าก็ต้องกำชับเพิ่มขึ้นไปว่าอ่ะภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัตินะ จักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วอ่ะกำชับเลยนะ ไปกำชับในตรงไหนอีก ไปกำชับในเรื่องของวัตถุ10ประการ นะ และวัตถุ18ประการ ที่เป็นเหตุให้ สงฆ์สามัคคีหรือสงฆ์แตกแยก นะ ก็บอกคุณธรรมข้อธรรมไว้ว่าเนี่ยถ้าสงฆ์สามัคคีนะ เธอก็ต้อง แสดงอย่างนี้นะแสดงสิ่งที่พระเจ้าบัญญัติว่าบัญญัติ ไม่ได้บัญญัติก็ต้องบอกไม่ได้บัญญัติ เห็นไหมอะไรบัญญัติต้องบอกบัญญัติอะไรไม่ได้บัญญัติก็ต้องยืนยันว่าท่านไม่ได้บัญญัติอันนี้ แสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์ แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ว่าตถาคตไม่ได้ภาสิทธิ์ ก็ต้องกล้าบอกด้วยอันนี้พระเจ้าไม่ได้ภาสิทธิ์ นะไม่ได้บัญญัตินะถูกต้องไหม นี่ก็คือทำตรง แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตประพฤติมา แสดงสิ่งที่ตถาคตไม่ได้ประพฤติมาว่าตถาคตไม่ได้ประพฤติมา เห็นนะ แสดงธรรมว่าเป็นธรรมแสดงอธรรมว่าเป็นอธรรม แสดงวินัยว่าเป็นวินัยนะไม่ใช่วินัยก็บอกไม่ใช่วินัยอย่างเงี้ยนี่คือความ ตรงไปตรงมาอย่างเนี้ยนะดังนั้นเมื่อเรามีความตรงไปตรงมาอย่างนี้นี่ พระองค์บอกว่าเป็นเหตุให้เกิดสังฆสามัคคี